ตอนนี้เราจะได้เวลาวิ่งแล้วทุกคน ไปกัน ฟิวโอ้โหกระดูกหักทุกอันเลย เฮ้ย เฮ้ยเยอะ โอ้โหโอ้โห แล้วมันเหมือนมีด่านอื่นๆอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งนะคะ กลับมาพบกับชมและน้องอเล็กอีกแล้ว แต่น้องอเล็กวันนี้นั่งอยู่เฉยๆนะคะว่าไม่ได้เล่นนะคะเกมนี้ <laughs> วันนี้เราจะมาเที่ยวสวนสนุกสยองขวัญกันนะทุกคน ชึบวะวะเสียงอะไรอ่ะ มีเสียงด้วย วะ เฮ้ยเราผ่านประตูแล้วมันมีเสียง โอเคทุกคนเราเข้าไปด่านแรกกันเลย checkpoint ปากเข้าไป ปากเข้าไป เพื่อนรอด้วย เอือ คือชืบและคืออะไรอ่ะ เราต้องมาผจญภัยในสวนสนุก นี่มันคืออะไรอ้าวทำไม
ตามลูกโป่งไป
เราต้องตามตามลูกโป่ง
ตาม
โอ้ my god
ตามลูกโป่ง
โอ้ my god ทุกคนดู โอ้ เป็นสวนสนุกสยองขวัญที่แบบว่า ถ้าตกลงไปเราคือตาตายใช่ไหม
ก็ตายดิ
เออ โอ้ my god ไปแล้วเพื่อน เออเออมีเสียงลูกโป่งด้วย อะแกะ ไปเร็ว
มันจะเด้งลง
อะแกะ
มันจะเด้งลง มันจะเด้งลงแล้วก็ขึ้นมาเด้งลงขึ้นมา
เออจืย มันไม่ได้เร่งนะเมื่อกี้น่ะอะจืบ
เอ้ยอันนี้อันนี้หนูเคยเห็นละ
อุ้ยต่อไปนะทุกคน ฮึบโอ้เจอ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 ตกใจหมดเลย เออไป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 อู้อู้ อู้ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอเค checkpoint เฮ้ยอย่า เพื่อนตามมาเร็วๆมันไม่กล้าไปคนเดียวเออโอ้กระดูกหักอีกแล้ว อู้ดูข้างหน้านู่นสิโอ้ my god มันมีมือจับด้วย นี่มีคนนี้เล่นอีกแล้วลูก
เออ
มีคนนี้เล่นอีกแล้วอุ้ย เฮ้ยเออเออ
ติดทำไม จับ
เฮ้ย
เออ
อู้มีเสียงอะไรด้วยอ่ะโอ้ my god อาจารย์เพื่อนตกใจ เออเพื่อนไป checkpoint อ๋อเพื่อน checkpoint อยู่ตรงนี้แล้วไปเร็วๆเร็วตามมา ฮึบ ฮึบเอ๊ะเพื่อนตายอีกแล้วห่วย เพื่อนตามมานะ เราไม่กล้าเล่นคนเดียว <laughs> เดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อนแล้วเราค่อยไปอู้เสียงดังมากเลยทุกคนเสียงไอ้มือจับมันออกมา โอ้ ฮึบอ่ะ เพื่อนยังจะตกอีกอ่ะ ยังดีมาเกิดอยู่ตรงนี้ เอ้ยคือทางนู้นคือทางนู้น
ปิ้ว
อะชึบจิ้ม จิ้ม ชึบ อะชึบ ชึบชึบโอเคเรา checkpoint แล้วนะทุกคนเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง เพื่อนหล่นลงไปอีกแล้วเพื่อนหล่นลงไปอีกแล้วเพื่อนบอก ฉันเลิกเล่นดีกว่านั่นไง เพื่อนออกเกมจริงๆด้วย เพื่อนทิ้งเราไปแล้วเนื่องจากมันยากอ่ะเออเขาไม่ได้บอกว่ามี easy หรือมียากนะทุกคนนี่ขนาดแบบหืม เอาเรื่องเลยอ่ะต้องค่อยๆเลี้ยวมันเส้นเล็กเหลือเกินโอเคตอนนี้เราถึงประตูออกไปแล้ว
เอ็ม
โอ้ยังไม่ถึงไหนอีกเลยทุกคนดู
โอ้
My God มันเป็นโรงงานหรืออะไรกันแน่เนี่ยสรุปเราเข้ามาในสวนสนุกไม่ใช่เหรอ โอ้ my god ดูอันนี้สิ โอ้โหน่ากลัวเมื่อกี้เกือบไปแล้ว ว้าวกว่าเราจะออกมาถึงแบบว่ามองเห็นชิงช้าสวรรค์ตอนแรกที่เราแบบโผล่มานะทุกคนโอเคไปต่อกันทุกคนนี่เลยเออเออเดี๋ยวแล้วไม่มีอะไรให้เราเลยเหรอ
เออ
ฮะ
ก็ขึ้นก็ขึ้นเลยมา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 
ฮะ
เกด
อ้าวโอ้
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ครับเกดได้
อะไรเฮ้ยเฮ้ย แล้วเราต้องไปไหนอะ
ดู
อุ้ยเราถึงข้างบนกันแล้วทุกคนอุ้ยหลอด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 นี่เราหลอดออกมาแล้วนะทุกคน
จะได้แม่ ทำไมไม่เดินตกไปให้มันกิน
ไม่เนี่ยมันยืนรออยู่ข้างล่างนะเห็นแต่ไกลๆนั่นนะ
เออทำไมมันเออทำไมมันยืนอย่างนั้นนะ
เออ โอ
ถ้าเราลง้ไปก็น่าจะติด
ถ้าเราตกลงไปก็มันก็โดนมันตีอีกรอบ
แล้วก็ไปขึ้น
เป็นการขึ้นชิงช้าสวรรค์ที่ไม่ได้ดูอะไรเลยนะทุกคนรอบนี้นะ มันก็จะดังแอ๊ะแอ๊ะ แอ๊ะ แอ๊ะแอ๊ะมันดังแอ๊ะแอ๊ะจริงๆแอ๊ะแอ๊ะเออ โอเคทุกคนเรามาถึงไอ้เครื่องเล่นอะไรก็ไม่รู้อันนี้นะ คืออะไรอ่ะ ฮึบเฮ้ยเตรียมตัว ว้าว โอ้ยมันแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เออ ทุกคนมันมีเสียงแปลกๆ
เสียงแบบอี
ไม่ใช่ มันมีเสียงหัวเราะด้วย <laughs> อย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ my god โอ้โห นี่คืออะไรอ่ะ นี่คือการที่เรามาเล่นสวนสนุกจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ยจะเอ้
น่าจะเป็นประตู
ย โอ้ เป็นสวนสนุกที่
บี
ลูกตุ้ม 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 โอเคทุกคนเขาให้เราไปที่เอ่อประตู teleport โอ้ my god เฮ้ยเราจะได้วิ่งแล้วโอ้แต่กว่าเราจะได้วิ่ง เราต้องข้าม สะพานมรณะ ซึ่งทำมาจาก กระดูก ของใครเออไดโนเสาร์หรือเปล่าโอเคทุกคนเราก็มาถึง checkpoint มันไม่ checkpoint ให้ด้วยเป็นไงเออ checkpoint แล้วตอนนี้เราจะได้เวลาวิ่งแล้วทุกคน ไปกัน โอ้โหกระดูกหักทุกอันเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห แล้วมันเหมือนมีด่านอื่นๆอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอเคต่อไปหลังจากที่เราวิ่งมาแล้วเราก็ กระโดดสูงแม่ว่าแม่คุ้นๆด่านนี้จังชึบกระโดดสูง น่ากลัวมากเลยทุกคนปึ๊บโอ้ไหนอะ นี่โอ้โห ยังต้องวิ่งอีก อุ๊บไม่ผ่านเอาใหม่ทุกคนเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเราต้องลง โอ้ my god ทุกคนเราต้องเรามาถึงตรงบ้านผีสิงกันแล้วนะมันน่ากลัวมากเราต้องเข้าไปจริงๆใช่ไหม โอ้ my god อ่ะยังไม่ได้เดินไปถึงไหนเลยทุกคนตายก่อนแล้ว เฮ้ย จุ๊บ ทำไมมันยิ่งเดินยิ่งแปลกๆลูก
หืม
ทำไมแม่เดินแล้วยิ่งแปลกๆหนูดูภาพในจอแม่สิ
โอเออ
หนูดูนะ เนี่ย เนี่ย ยิ่งเดินยิ่งรู้สึกแปลกๆเฮ้ย
เออ
มันมันรู้สึก
มันเอียง
แปลกๆแปลกๆอ่ะ เฮ้อรอดมาแล้วโอ้โห อุตส่าห์ว่ารอดมาแล้วนะทุกคนแล้วรู้เราออกมาเจอกับด่านอะไรอีกแล้วเนี่ย เออเขาวางกับดักไว้ ในบ้านผีสิงอย่างนั้นหรือมั่นใจว่าประตูนี้ใช่ไหมโอ้ my god เล็งดูนี่สกอน
ว้า
เออ
ไม่ไม่ต้องบอก
เฮ้ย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  อ้อ เฮ้ยมันหายนี่หว่ามันหายมันหาย ฮึบโอ้ยเจอเพื่อนด้วย คืออะไรอ่ะนี่ไงพอถึงแล้วเพื่อนต้องกระโดด นี่ไง เอ้ายังจะโดนอีกเหรอ ชึบอะชึบนี่ไงเพื่อนเพื่อนต้องกระโดดมา โอ้ roller coaster เอ๊ะไหนอะรถไฟ รถไฟเหาะมีอันเดียวเนี่ยเหรอ โอ้โห โอ้ทุกคน อยู่ๆเราก็ได้เล่นรถไฟเหาะนี่มาดูกันว้าวอะไรดู ได้เล่นรถไฟเหาะว้าว เฮ้ย หวาดเสียว โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยแล้วรถไฟเหาะไม่มีทางไปต่อ
ฮัปปารีแอมเบโต
จะไป อะไรอีกอะ เสร็จแล้วเหรอ นี่คือจบแล้ว
ใช่
โอเคทุกคนในที่สุดแล้วก็เล่นเออเขาเรียกอะไรนะลูกเออสวนสนุกนะคะสุดหลอนจบแล้วโห แล้วเขาก็เตะเราออกมาด้วยไอ้เจ้านี่เลย <laughs> รถไฟเหาะสุดพิสดารเตะเราออกมา นอกเออสวนสนุกเลยนะทุกคนเออแล้วก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์นะคะกดติดตามในช่องของเราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ สำหรับวันนี้ชมและน้องอเล็กที่นั่งอยู่ข้างๆขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย ไปแล้ว